แป้งขนมดอกจอกสำเร็จรูปตราช้างสามเศียรนะ สามารถทำขนมดอกจอกออกมาโดยใช้พิมพ์เบอร์ 2 นะ ได้ถึง 90 ถึง 100 ดอกนะคะ ดอกขนมเขาก็จะสวยตั้งแต่ดอกแรกที่เราทำเลยนะ เราก็จะผสมแป้งทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนการทอดขนมเนาะ เราก็จะเติมงาขาวเข้าไป แล้วก็เราก็จะเทสน้ำมันว่ามันร้อนหรือยังโดยการสะบัดแป้งลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าพิมพ์ร้อนแล้วเราก็เอาพิมพ์มาซับน้ำมันนะ แล้วก็จุ่มตรงตัวแป้ง แล้วก็สะบัด อีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดลูกแป้งนะ ซึ่งการทำให้ขนมดอกสวยหรือไม่สวยที่อยู่กับอุณหภูมิของไฟด้วยนะคะ เราต้องสังเกตในการปรับอุณหภูมิของไฟไม่ให้ร้อนเกินไป หรือว่าไม่ให้อ่อนเกินไปนะ จะทำให้ขนมออกมาสวยก็คืออยู่ที่ไฟทั้งนั้นเลยนะคะ ในการทอดขนมดอกจอกเนาะ เพราะเขาเป็นอาหารทอด แล้วก็เขาจะมีแป้งบางกรอบนะ เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในไฟแรงๆ ทำให้สี ถ้าไฟแรงอ่ะสีมันจะเข้มเนาะ มันจะไม่สวยนะคะ แต่สามารถทานได้นะ แต่มันไม่ค่อยอร่อย แล้วก็สีจะไม่สวย ยังไงลองหาไปใช้กันดูนะ แป้งขนมดอกจอกสำเร็จรูปตราช้างสามเศียร เป็นแป้งสำเร็จรูปที่ใช้ตัวเดียวก็คือครบจบเลยนะคะ ในมีความกรอบความอร่อย ส่วนตัวแป้งเขามีส่วนผสมของน้ำตาลมาให้เรียบร้อยนะ ยังไงเราปักพิกัดตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ลองหาไปใช้กันดูนะ ขนมดอกจอกทำไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำขนมนะคะ ยังไงดูจากคลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะคะ หากมีอะไรสงสัยทักมาสอบถามกันได้นะคะ แป้งขนมดอกจอกสำเร็จรูปตราช้างสามเศียรใช้งานง่าย